สระเม็ด Orbeez ห้าหมื่นเม็ด
ห้าหมื่นเมตร
ห้าหมื่นเม็ดเลยเหรอไหวไหมเนี่ย
ดู
เอาแล้วมาแล้วเม็ด bead มาแล้ว อือหือสุดยอด นี่โหเยอะมากสีครบปะเนี่ยมีสิบสีเลยนะ อุ้ยเข้าไปอยู่ข้างใน น้องเพิร์ธจะทำอะไรครับว้าวทำอะไรสระเม็ด Orbeez ห้าหมื่นเม็ด
ห้าหมื่นเมตร
ห้าหมื่นเม็ดเลยเหรอไหวไหมเนี่ย
ดู
ดูอ๋อโอเคมันต้องแช่ประมาณกี่ชั่วโมงครับเนี่ย เขาบอกว่าให้แช่ประมาณ สี่ถึงแปดชั่วโมงเดี๋ยวเราจะแช่ไว้ตั้งแต่คืนนี้เลยนะแล้วพรุ่งนี้เราจะมาดูว่ามันจะโตแบบ
ใหญ่เลยมั้ย
เยอะเต็มนี่เลยไหม อ้าวจะเทยัง
ใช่แล้ว
พร้อมยัง
แล้ว
มาเพิร์ทถอยมาเลย ถอยมาเลยครับ เอาเทเลย โอ้ยเอ้ยไม่ไปแล้วล้อติดไปไหนไปไหน เทเลยครับเทเลยเทเลย เอาแล้วมาแล้วเม็ดบีดมาแล้ว อือหือสุดยอด รอบสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับรถดัมคันนี้ที่จะขนเม็ด Orbeez หรือว่า baby crystal มาเทในอ่างน้ำ สุดยักษ์ใหญ่ของเราถอยมาเลยครับ กองไหนที่เดียวกันไหมจะอยู่ที่เดียวกันได้ไหมเนี่ยอ้าวเฮ้ยล้อฟรีเลยล้อติดลม เฮ้ย ระวังเม็ด Orbeez แตกนะ
เอาเลยเทเลย
เทเลยครับ อ่ะเทเลย
เทเลยอ๋อมันทับกันไม่ได้
อื
ผสมอีกที่หนึ่ง
มเมื่อกี้มันทับกันไงป้าเพื่อจะให้มันกระจายทั่วๆหายหมดหรือยังดูสิ
อ๋อ โอเค
อีกนิดนึงป๊าป๊าเคาะหน่อย โอเค เกลี้ยงแล้วตอนนี้ที่เราเห็นในในบ่อของเราคือมีแค่นี้
หมดแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะใส่น้ำไว้นะแล้วพรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูกันว่ามันจะโตขนาดไหน
เฮ้ย เฮ้ย
ไหนถ่ายมุมสูงดิว่ามันมีอยู่แค่ไหนเอง
มันไข่กุ้งอ่ะ
มันจะมีเยอะเปล่า
ป๊าป๊ามาไข่กุ้งอ่ะ
ใช่
เล็กๆมันไข่กุ้งไหม จะใส่น้ำแล้วนะครับ
ถ้าลิงรอ ใส่น้ำใน baby crystal ไปเพิร์จับสายยางเลยไปเร็ว
จับเสียง
จับสายยางไว้เลยเตรียมพร้อมเลยนะ ไปแล้ว เอาแล้วมาแล้วทุกคนเหมือนไข่ปลาเลยอะเพิร์ทไข่กุ้งใช่ไหม เฮ้ยระวังมันติดมือไปนะ
ไปไปไป
ทุกคนดูสิมันติดกันเป็นก้อน
เจ้าขอดูหน่อย
มาดูดิ มันติดกันเป็นก้อนแบมือแบมือแบมือถ้าเกิดเราหยิบมันจะแตกนี่ดูสิทุกคน
ลองบีบดิ
ไหนบีบนี้มันกระจายไหม
แตกไหม
นั่นไงแหลกแล้วอ่ะ
ล้างล้างล้าง
เดี๋ยววันนี้เราจะใส่น้ำไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วให้มันบวมให้เต็มที่ก่อนให้มันอมน้ำไปให้เต็มที่แล้วพรุ่งนี้เราจะมาดูกันว่ามันจะเยอะขนาดไหนน้ำจะแห้งหมดเลยหรือเปล่า
พรุ่งนี้เช้าเรามาดูกัน
แล้วก็ค่อยเติมน้ำให้เต็มอีกทีเพื่อเข้าไปเล่นนะ
เพื่อนๆด้วย
โอเคไหม
เพื่อนต่อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะ
โอเค
มาโตนิดหน่อยแล้วครับตัว ครับไปครับไปดูสาวเวบีกัน
ไหนไป ดูที่สามเม็ดบีดเป็นยังไง เฮ้ย
ไข่กบ
ไข่กบ เยอะมา
โอ้มันมันไม่ได้ใหญ่เนาะมันเล็ก
ก ใช่มันเป็นขนาดเล็กครับแต่ว่ามันเยอะ
ๆ อ้าวเฮ้ยอย่าเพิ่งไปบีบมันเดี๋ยวแตก
โหเยอะมาก
ดูดิโอ้โห้
โอ อาฮ่าเยอะมากดูสิ
โอ้เยอะมากเลยดูดิ
เลือกไข่สีฟ้า
มันมีทั้งหมดสิบสีนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันมีสีอะไรบ้างดีไหมตอนนี้เราแบบ
เดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำ
ตาลายมากเลย โหยเยอะมาก
เดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำแล้วเราลงไปเล่นกันเอาไหม
ดีไหมดีไหมเดี๋ยวเราเติมน้ำแล้วเราไปเล่นกันไหนแม่ขอดูหน่อยครับ ไหนดูดิโอ้โหสีสวยมากทุกคนเอ้ยเอ้าหล่นไปเลยหนึ่ง
อุ้ย ลงไปแล้วช่างมัน
อ่ะไม่เป็นไรเอาใส่ไปเลยตอนนี้เหลือ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เม็ด <laughs> ต้องเพื่อนพัดลมทำหล่นไปหนึ่งเม็ดเลย
โอเค
ไปเอาแล้วเข้าไปแล้วทุกคนเฮ้ยหยุยปะเหยียบโดนมันบ้างปะ เหยียบโดนมันไหม เฮ้ยเป็นไงความรู้สึกฮะน้องเพิร์ดเหยียบโดนมันปะหรือว่ามันหนี
เป็นไงเหยียบปะ
มันหนี
อ๋อมันหนีเหรอครับมานั่งเลยเพิร์ดนั่งลงเลย นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
เลย
นั่งเลยเล่นเลยเล่นน้ำเลยเฮ้ยลงไปแล้วเฮ้ยนั่งครับ <laughs> ทำไมอ่ะ มันจะกระดือยเหรอ
กระเด้งออกมา
มันจะกระดือยเหรออ่ะนั่งลงเร็วนั่งเลยนั่งเลยเร็วอาบน้ำเร็ว นี่สระออบีดนะครับทุกคน
โอ้ยสับบัวลอย
<laughs> เหมือนขนมบัวลอยเลยเนาะ
จริงๆแล้วเขาเติมน้ำให้เด็ก
อุ้ยเม็ดนี้เฮ้ย แล้วดูเม็ดนี้ดิ
ทำไมอ่ะป๊าอู้สีสดมากทำไมสีมันสดกับเขาอ่ะ เนี่ยดูดิ สีสดมากเม็ดเนี้ยสีชมพู
ถ้าใส่ไปก็จะเห็นเม็ดนี้กันเลย
ใช่
อ้าวมีเม็ดที่ไม่แตกไม่ไม่บวมด้วย
ไม่บวมด้วยนี่เม็ดที่หลงมาเป็นเม็ดเม็ดแคระไหนป๊าป๊าดูหน่อยมันไม่ยอมบวมนะทุกคน
แคะ
ไม่ยอมดูดน้ำเข้าไป เป็นไง
เย็นเหรอ
มันเป็นไรไหนลองนั่งดูดิ เพิร์ดลองนั่งดูสิ อยากรู้ความรู้สึกว่ามันเป็นยังไง เออเอาแล้วเอ้ยนั่งลงไปแล้วเอาเล่นเลย เล่นเลยเอาขายืดออกมา
เต็มเลย
ทำไมอ่ะ
เย็น
กวนเป็นวงกลมโอ้โหปิวปิวปิวโอ้โหโอ้โหโอ้โห กวนอีกกวนแรงแรงกวนแรงแรงเลยอือหือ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 เอาปล่อย ว้าว <laughs> น้องเพิร์ทชอบมากตอนนี้สนุกมากตาลายมากเลยนะตอนเนี้ย เหมือนมีไอ้นี่เลยป๊าที่เขา test ไอ้เนี่ยตาบอดสี <laughs> เป็นเม็ดเม็ดแบบนี้เลย
สีขาว
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยดูตีขาน้องเพิร์ทตีขาเร็วน้องตีขาแล้วน้องเพิร์ทตีขาโอ้โหโอ้โหโอ้โห ออบีดกับเพื่อม
มันขึ้น
อืม ดูสิพี่เปิ้ลกับเพิร์ทหนุกใหญ่เลยไหนเพิร์ทนอนดิเพิร์ทนอนดิ มันจะขึ้นมาอยู่บนตัวปะ
นอนลงไปเลยเอาหัวลงไปเลย
นอนลงมาเลย หัวลงมาเลย
ไม่จมหรอกไม่จมหรอกน้ำนิดเดียว
เฮ้ย
ลอยเลยลอยเลย
ลอยลอยกระทง เซ็กซี่จังเลยอะเสื้ออุ้ยเข้าไปอยู่ข้างใน เข้าไปอยู่ข้างในออกไปยัง แอบอยู่ในสะดือบ้างเปล่า นี่โหเยอะมากสีครบปะเนี่ยมีสิบสีเลยนะ น้องเพิร์ทเล่นปกติเบื่อแล้วเรามาทำ challenge กันดีกว่า เอาไปคนละชุดเราจะมาตักกัน เราจะมาตัก Orbeez แข่งกันตักเม็ด bead แข่งกันนะอ่าตักเม็ด bead คริสตัลแข่งกันนะถ้าแม่เริ่ม
ขี้โกง
อย่าเพิ่งห้ามตักนะให้ใช้ช้อนเท่านั้น
ก็จะตักน้ำเล่นก่อน
ให้ใช้ช้อนนะแม่จะจับเวลานะ
บัวลอยอ่ะ
อ่าพร้อมหรือยัง
แล้ว
อ่าอย่าเพิ่งไหนไหนเทออกให้หมดก่อนมีน้ำไหมเทออกพร้อมยัง หนึ่งสองสามจับเวลา เพอใช้ช้อนตักลูกใช้ช้อนตักเออใช้ช้อนตักนั่นแหละค่อยๆตักช้าๆลูกตักเบาๆถ้าเราตักแรงมันจะปิวเพิร์ตักเบาๆครับอืมเป็นทริคนะตักเบาๆ อ่าจุ่มช้อนลงไปแล้วเอาขึ้นมาเบาๆช้าๆนั่นแหละหูเห็นไหมเยอะเลยได้เพียบ
ตักน้ำไปด้วยนะ
เออได้ไม่เป็นไรหรอกเอาเร็วตักเร็วตักเร็วพี่ป้อนตักใหญ่แล้ว สามารถเอาน้ำออกได้นะ เฮ้ยพอได้หลายหลายลูกเลย ช้าๆช้าๆเออเอาขึ้นมาช้าๆอย่างนั้นแหละ โหสุดยอดเอ้ยในแต่น้ำมันนั้น <laughs> เออนั่นแหละโหสุดยอดเลย
พี่ป้อนมีทริคก็คือให้เพิร์ทตักมันลอยแล้วพี่ป้อนก็จะตัก
หืมตักกันใหญ่
ก็ตักน้ำมาด้วยนะ
ได้ ใกล้หมดเวลาแล้วนะ นับถอยหลัง ห้า สี่ช้าๆตักช้าๆลูกเบาๆสาม สอง หนึ่งหมดเวลา ไหนขอดูหน่อยโหเพิร์ทก็ได้เยอะนะทุกคนดูอ่ะเดี๋ยวแม่เทน้ำออกก่อนนะโอ้ยมันมีเม็ดออกมาด้วยสองเม็ดนะ <laughs> แม่นับให้ เราก็จะดูจากปริมาณคร่าวๆอุ้ยของเพิร์ทหล่นไปหลายเม็ดเหมือนกันสามสี่เม็ดนะแม่เทหกเลยอ่ะลองดูสิ นี่ของเพิร์ทกับพี่ป้อนนะพี่ป้อนเยอะกว่าพี่ป้อนชนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไร
เรามาแข่งกันอีกรอบ
เรามาแข่งกันคราวนี้เราจะให้ใช้ถ้วยในการตักหนึ่งครั้งเท่านั้นแล้วมาดูว่าใครจะได้จำนวนเม็ดเยอะที่สุดอันนี้เพิร์ทก็จะง่ายหน่อยโอเคพร้อมยังนั่งก่อนยังไม่ได้จับเวลาเลย
เออใส่เอาช้อนมา
เจ๊ขอเอาน้ำออกมาก่อน
เฮ้ยเราจะไม่เอาน้ำเยอะเราจะเอาเม็ดดิ พร้อมหรือยังใช้แก้วตักแค่หนึ่งครั้งนะตักช้าๆตักเบาๆให้ซ้อมก่อนอ่ะไหนลองซ้อมสิหนึ่งรอบช้าๆลูกเบาๆเอออย่างนั้นแหละ เห็นไหมถ้าเราตักช้าๆเบาๆอ่ะเราจะชนะเออช้าๆอย่าให้มันลอยโอเคอ่ะเทออกพร้อมยัง เริ่มเลยนะหนึ่งสองสามช้าๆช้าๆ โอเค ไหนมาเราดูพี่ป้อนเฮ้ยปริมาณคือใกล้เคียงกันมากเลยนะนับยากอ่ะให้เสมอละกันเฮ้ยเพิร์ดไปทำลายของพี่ป้อนเรียบร้อยแล้ว <laughs> อ่าเล่นได้ตามใจชอบเลย
เอาใช้น้ำไข่มุกไหมคะ
พี่ป้อนจะขายชานมไข่มุกแล้วทุกคนเอาไข่มุกค่ะสีฟ้าเท่านั้น
โอ้
<laughs> ยากไหม
ลูกค้าคนนี้เอาแต่ยากนะเนี่ย
โจทย์ยากไหมเอาชานมไข่มุกที่สีฟ้าเท่านั้นนะครับ โอ้อันนี้เป็นสายลุงนะทุกคน
ชานมไข่มุก
ไปแล้ว เอ้ย <laughs> ได้หรือยังโหยร้านนี้ทำช้ามากเลย
โอ้โห
ชานมไข่มุกสีฟ้านะ
โอ้ย
ขอบคุณมากครับ
กินครับ
ร้านนี้อร่อยมาก หมดแล้ว
มีแถมสีเขียวเลยนะครับ
โหมีแถมด้วยมีแถมสีเขียวมาด้วย
เออ
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
<laughs> น้ำเข้าหน้านะ ได้หรือยังครับหิวแล้วครับเนี่ยชานมไข่มุกยังไม่ได้เลยครับร้านนี้ ทำช้าไปนิดนึงนะครับแต่ดูแล้วน่าจะอร่อย
เอ้ยเอ้ย ได้ไปนะ
ใส่เกลือด้วยเหรอครับโดยการไปนั่ง <laughs> ในบ่อชาไข่มุก
เป็นแบบแบบ original
<laughs>
ปกติไข่มุกมันจะหวานใช่ไหมอันนี้จะเป็นรสเค็ม
ไข่มุก รสเค็ม ไข่มุกรสเค็ม เพราะว่าเปื้อนขี้ไคลของเรา
แถมพร้อมไปให้
โอ้แถมช้อนให้กินชาไข่มุกด้วยเหรออร่อยมากครับ
ไข่มุกค่ะ
ใช่แล้วไป
<laughs>
เอ้ย
น้องเพิร์ดมี challenge ใหม่อ่ะได้ได้ชาไข่มุกแล้วครับทุกคนกว่าจะได้นะครับไข่มุกหลอมแหลมมากเลยครับแทบจะน้อยมากกินเลยครับ
แล้วเมื่อกี้ของเราลอยไปแล้ว
เพิร์ดมีเพิร์ดมี challenge ใหม่เหรอครับ challenge คืออะไรครับ
ใช่
เพราะสัตว์ดาวใช้บ้าน
challenge คืออะไรครับ
ตักน้ำใส่
แก้วโดยที่ไม่ให้มีไข่มุกติดขึ้นมาหรือว่าไม่ให้มีเบบี้คริสตัลติดขึ้นมาใครติดมาเยอะกว่าคนนั้นแพ้โอเคไหม
เอา
อันนี้ยากกว่าอีกนะ
เพอทุกคนจ้าทุกคน
พร้อมหรือยัง อ่านั่งลงนั่งลงนักกีฬานั่งลง อ่านักกีฬาพร้อมยังแม่จะนับแล้วนะ หนึ่งสองสามอ้าวแก้วหายนักกีฬา ตักน้ำนะห้ามให้มีติดขึ้นมาเลยนะตักแต่น้ำนะ
เดียวเฮิร์ต
ตักแต่น้ำนะห้ามใช้มือบังตักธรรมดาพี่ป้อน ใช้วิธีตักเลยพี่ป้อนอย่าโกงนะ <laughs> พี่ป้อนต้องตักโอเคเฮ้ยพี่ป้อนไม่มีเลยอ่ะมีแต่น้ำเพิร์ดมีนิดหน่อย <laughs> ทำลายซะ <laughs> เออลาดไปอีก <laughs>
เออช้อน
พี่บ้านดูนี่นะ
น้องเพิร์ดสนุกใหญ่เลยน้องเพิร์ดขอตัวไปเล่นก่อนนะครับโอ้ น้องเพิร์ดขอตัวไปเล่นก่อนนะคะบอกดิ อย่าลืมกดติดตามช่องเพิร์ดเพทูเลินกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
เอ้ย